หลังเนี้ยผ่อนไม่แพงนะ FC อยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ สบายๆไหมครับ 6-7,000 บาท
สบายครับดีกว่าเช่าเยอะครับดีกว่าเช่าครับ
ดีกว่าเช่าไหม โย่ FC ทุกคนสวัสดีนะฮะวันนี้ผมพาลูกค้านะฮะมาดูบ้านหลังนี้นะครับที่ใกล้โรงพยาบาลของผมนิดเดียวเองลูกค้าถึงแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามารับลูกค้ากันนะครับผม โซนห้องครัวนะฮะลูกค้าก็กำลังชมห้องครัวอยู่นะครับเป็นไงฮะสวยไหมชอบไหม
สวยเลยครับผม
นะฮะ
สว่างมาก
ห้องครัวที่เราบิ้วใหม่ให้ทั้งหมดนะครับหลังคาข้างบนนี้ก็เป็นแซนด์วิช PU โฟมด้วยนะไม่ร้อนนะฮะลดความร้อนได้และมีสกายไลท์ด้วยนะฮะ มีเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับตรงนี้เนาะ โอเคนะฮะลูกค้าดูบ้านจบแล้วนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะครับ ดูบ้านแล้วเป็นไงบ้างฮะคุณโอ๊คครับ
สวยครับชอบเลยครับ แบบพื้นที่ออกมาแบบ น่าอยู่ครับ แล้วก็ เดินทางสะดวกครับทำงานอยู่แถวใกล้ๆโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ยครับเดินทางแป๊บเดียว ครับ
โอเคครับผมแล้วก็หลังเนี้ยผ่อนไม่แพงนะ FC อยู่ที่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับสบายๆไหมครับ 6-7,000 บาท
สบายครับดีกว่าเช่าเยอะครับดีกว่าเช่าครับ
ดีกว่าเช่าไหม โอเคได้นะครับก็
ครับผม
เท่านี้ก่อน FC ก็เดี๋ยวดูว่าคุณโอ๊ตจะตัดสินใจไหมนะครับบ๊ายบายนะฮะ FC นะครับ